เมื่อสายๆเนี่ยทีมงานเราไปไปเช็คในในเพจมาว่าเอ๊ะพอรวบรวมความคิดเห็นของแฟนบอลแล้วเนี่ย
อืม อืม
หลังจากที่ บี จี เนี่ย เปิดตัวอันเดสซูเนสสารัตอยู่เย็นท่าเรือเนี่ย
อืม
เปิดตัวอดิศรพรหมรักแล้วเนี่ย ยังคิดว่าทีมไหนเป็นเต็งหนึ่งอยู่คุณจำนง
คือตอนนี้มันไม่ได้หรอกคือดูแต่ชื่อ
อืม อ่ะคุณจำนงชอบใครเอางี้ดีกว่า
ไม่ได้คุณคุณจะบอกว่าชอบไม่ได้นะคุณต้องบอกว่าเออดูจากทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งแวดล้อมอยู่การเซตทีมอะไรก็แล้วแต่
ครับ อ่ะดูดูจากการเซตทีม อืม
คุณต้องมองไปที่คือทีมที่เปลี่ยนไม่ใช่ทีมที่จะประสบความสำเร็จใน day one แล้วไม่ทันทีวันนี้คุณต้องกลับไปมองที่
อ่าอ่า ครับ
บี ยู ก่อนอันดับแรกคือทีมนี้คุณต้องมองก่อนเพราะหนึ่งเขาจ่าฝูงสองเขาไม่มีการเปลี่ยนตัวสามช่วงเวลาเขามีการเตรียมทีมอยู่เสมอ
อ่า ครับ อืม
เชฟต่างๆรูปแบบทีมต่างๆอะไรต่างๆอยู่ในทีมเขาเนี่ยเขาแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมอ่าอันนี้อันหนึ่งซึ่งถ้าผมมองผมก็บอกว่า
ครับ
บี ยู เนี่ยน่าจะเป็นทีมระดับหนึ่ง สอง สามที่ ที่มีโอกาสสร้างสร้างเอ่อสร้างผลงานได้ดีทีมอย่างท่าเรือจริงๆแล้วท่าเรือเสริมแค่เจ้าไอ้อดิศรคนเดียวแต่ที่เหลือนี่เขาแทบจะไม่เขาไม่
อ่ะอดิศรก่อนครับ เชฟเขายังเหมือนเดิมอ่าอ่า
อ่าเขายังไม่เขายังไม่เพียงแต่ตัวที่เสริมมันเป็นตัวที่ดีเท่ากับว่าท่าเรือคืออีกทีมหนึ่งที่ผมว่ามีโอกาสที่จะได้เบียดเพราะว่าเขาไม่ได้แบบยกโน่นยกนี่มาเขาเขาเสริมตัวที่แบบมันเป้งเข้าไปแต่ว่าตัวสิบเอ็ดตัวเนี่ยเขาไม่อยู่แล้วพอตัวที่สิบสอง
อืม อืมอืม
สิบสามเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นตัวที่มีประสิทธิภาพอยู่แล้วท่าเรือน่าสนใจนะครับผมมองว่าท่าเรือแล้วก็อีกทีมหนึ่งอาจจะใช้เวลาแต่ว่าถ้าถ้าเริ่มถ้าเริ่มต้นดีก็น่ากลัวก็คือบุรีรัมย์บุรีรัมย์เปลี่ยนตัวแน่นอนก็คือตัวเยสออกอะไรตัวเกาหลีออกไปตัวนึงแล้วก็ไออีกคนนึงก็ออกไปเนี่ย
ครับ ครับ อาโฮส เขาเขาบอกว่าต่างชาติของบุรีรัมย์ออกหมดแล้วอ่ะจางแจยองออกแล้วตูเนสออกแล้วกูเอต้าออกแล้วบูเอโนออกแล้ว
อืมอ่าใช่ไงอ่า อ่า อืมออกแล้วอ่ะถูกต้องอ่ะสี่ตัวเนี้ยเขาจะคือ จะเป็นตัวตอบโจทย์บุรีรัมย์ได้มากน้อยแค่ไหนถ้าสมมุติเริ่มต้นด้วยการเล่นที่ดี
อืม
บุรีรัมย์จะน่ากลัวเป็นทีมอันดับสามแต่ถ้าบุรีรัมย์ต้องใช้เวลาอะไรมาเยอะๆหรือเหมือนที่ผ่านมาว่าเฮ้ยมันไม่ตอบโจทย์ว่ะโน่นนี่นั่นก็อาจจะลำบากนิดนึง
อืม
ผมมองว่า บี ยู ท่าเรือน่ากลัวที่สุดส่วนบางกอกกล๊าสผมไม่ถึงอันดับสี่นั่นผมว่าคือ ตัวเขามันมัน
อืม
มันก็ไม่ใช่ทีเดียวสองตัวนี้ต้องใช้เวลานะครับคุณเปลี่ยนคุณอย่าลืมว่าคือแกนทั้งหมดถูกไหมถ้าคุณคุณซื้อมาคุณอะไรมาแล้วคุณไปใช้งานเลยเนี่ยนะ
ครับ อ่าอ่า
คุณต้องใช้เวลาเยอะนะนั่นหมายถึงว่าสมมติสารัชอยู่กลางตัวเยสอยู่หลัง
อืม
ความสัมพันธ์กลางกับหลังหลังกับประตูประตูกับแบ็กซ้ายแบ็กเอ้ยเซนเตอร์กับแบ็กซ้ายแบ็กขวาต้องเล่นกันยังไงนานะนานะแต่ถามว่าโอเคสองสองสองตำแหน่งเนี้ยมันก็เป็นตำแหน่งที่หลักแล้วก็ลงเล่นได้เลยก็ใช่แต่ต้องใช้เวลา
คุณจำนงอ่ะอย่างแฟนเพจเราบอกว่า บี จี เนี่ยเต็งหนึ่งแต่คุณจำนงมองว่า บี ยู เต็งหนึ่งเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่น้อยและทีมค่อนข้างจะนิ่ง
ไม่มีเลยไม่มีเลยเขานี่เขานิ่งอยู่แล้วท่าเรือที่สองอ่ะผมมองนี้แล้วก็บุรีรัมย์อาจจะเป็นตัวสอดที่สาม
อ่ะ อ่ะ
บี จี ผมไม่ถึงที่สี่
บี ยู เนี่ยคุณจำนง
อืม
เซนเตอร์ฮาฟเอเวอร์ตัน
ก็ไม่รู้ละอ่า
อ่ามานูเอลทอมเบีย
อืมอืมอืม
มีโฮโซไกมีเบนเนอร์
อืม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 
มีชนานันท์อ่ะ
อืมอืมไม่รู้ละผมว่าคือคือเขาไม่ใช่ไม่เปลี่ยนนะ
แต่คุณจำนงอ่ะผมถามคุณจำนงหน่อยคุณจำนงบอกว่าอันดับสามเนี่ยบุรีรัมย์แต่บุรีรัมย์เปลี่ยนแปลงนักเตะต่างชาติยังไม่รู้เลยนะ
อืมอืม ถูกต้องถูกต้องไง
ว่าใครจะมาอ่ะคือ
อ่าถ้าสมมติเขาตอบ
เคอร์ลิตจากอาโคเอเชียยังไม่มาเลย
ก็ไม่รู้ละก็เขามีเวลาอีกสามเดือนถูกไหมทุกทีมมีเวลาสามเดือนเท่ากันหมดวันที่หนึ่งเริ่มออกสตาร์ทอย่างที่ผมเคยพูดว่าวันพุธว่าทุกทีมเท่ากันหมดคือออกสตาร์ทในช่วงของเดือนเมษไอ้มิถุนาเริ่มต้นแต่แต่ออกสตาร์ทไม่ไม่เต็มตัวเพียงแต่ว่าใครจะออกก่อนออกหลังแค่นั้นเองแต่กรกฎากับสิงหาที่เต็มตัวแน่นอนเท่ากับว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบวันเวลาสามเดือนการเปลี่ยนแปลงทีมต่างๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบุรีรัมย์ใช้เวลาสามเดือนผมก็ว่าน่าจะทันและที่สำคัญถ้าสมมติทุกอย่างมันออกมาโอเคหมด
ครับ อ่า ครับ อืมอืม อืม ครับ
ของเขาเนี่ยตัวคุณอย่าลืมนะตัวประกอบของบุรีรัมย์
ตัวไทยใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
เต็มไปหมดเต็มไปหมดเขาก็ต้องการแค่สามตำแหน่งหรือสี่ตำแหน่งประตูแทบไม่ต้อง
ครับ อืม ครับ
พวกกองหน้าพวกอะไรเนี่ยมันแทบไม่ต้องเขาต้องการแกนหลักและถ้าแกนหลักเหล่านี้ตอบโจทย์ให้กับนักเตะที่เหลืออีกเจ็ดคนของเขาได้เนี่ยนะเขาไปได้เลยนะ
ศิวรักษ์อ่า ครับ
ถูกไหมเขาไปได้เลยคือเขาไม่ต้องไปพะวง
เขาไม่เสี่ยงเหรอคุณจำนง
มันจะเสี่ยงยังไงเนี่ยเมื่อเขาเสี่ยงมาแล้วแล้วมันจะไม่ตอบโจทย์เขาว่าถูกไหมล่ะเขาจำเป็นต้องเปลี่ยนพอเปลี่ยนปั๊บเนี่ยเขาก็มีเป้าหมายว่าถ้าสมมติมันตอบโจทย์ได้ดีเขาไปได้เลยเพราะว่าตัวไทยเนี่ยมันพร้อมที่จะเล่นตัวไทยความสามารถของบุรีรัมย์เนี่ยผมเผลอๆผมว่าเหนือกว่า
อืมอืมอืม
นักเตะไทยทั้งสิบหกทีมเลยซ้ำไปอ่ะคุณละเมอ
อ่ะตัวไทยไม่เถียง
อ่ะตัวไทยไม่เถียงก็
ถ้า
ก็ตัวแปรมันแค่สามคนคุณจะไปคิดทำไมอ่ะ
ถ้าสี่คนอ่ะตัวต่างชาติสามบวกหนึ่งเอเชีย
อืม อืมมันไม่ไม่ไม่
ถ้าเกิดไม่ตอบโจทย์พังนะคุณจำนง
ไม่เป็นคือบุรีรัมย์คือบุรีรัมย์คุณจำเอาไว้ทีมอื่นอาจต้องใช้ใช้เวลาแต่บุรีรัมย์เนี่ยไม่มีเขาใช้เวลาก็จริงแต่ไม่เยอะอ่ะผมบอกแค่นี้
อืมอืม อืม อืม
เออแล้วผมผมว่ามองยังมองว่า
ทำไมชอบเยอะกว่า บี จี บี จี เสริมสารัตตูเนสนะ
ถูกต้อง
ที่เล่นฟุตบอลไทยลีกมาตลอดนะ
ถูกแต่นี่เขาจะเปลี่ยนเลยไหมเขาจะจัดลงเลยไหมจัดลงเลยนี่เหนื่อยนะ
อืมอืมอืม เดี๋ยว บี จี ยังมียังมีการบ้านให้คิดอีกนะเพราะว่านักเตะอย่างอ่ะกองหน้าทาเดลี่
ก็ไม่รู้ล่ะ อืม
โตติต
อืมู
เนสเข้ามาอ่ะวิกเตอร์กาโดโซยูกิบัมบะ
อืม อืม อืม
โควต้ามันเกิน
ก็นั่นไง
อ่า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 
แล้วก็จะทำยังไงใช่ไหมล่ะผมผมก็บอกว่าผมไม่คือบุรีรัมย์เปลี่ยนทั้งแผงแต่ของ บี จี เนี่ยเปลี่ยนแค่สองตัวซึ่งถ้าเปลี่ยนสองตัวเนี่ยเชฟที่เหลือเนี่ยมันจะเข้ากันได้ไหมแต่ของบุรีรัมย์เนี่ยเด็กไทยทั้งหมดเนี่ยผมมั่นใจวันซุปมันเล่นได้เลย
อ่า อืมอืมอืม
นะก็เหลือแต่ตัวนอกแต่นี่ระหว่างตัวไทยก็มีตัวนอกก็มีของ
อ่า
บี จี เนี่ยผมว่ามันต้องใช้เวลา
มุมมุมนี้น่าคิด
อืม
บี จี ผมชอบนะแนวความคิดเขาเอาวิกเตอร์กาโดโซมายืนกับอันเดรสซูเนส
อืม
แต่ผมไม่ค่อยชอบหน้าเขาอะ
ก็ผมไม่รู้ไงผมผมผมไม่รู้ผม
แนวลุกเขาผมว่าทาเดลี่ถ้าปีหนึ่งผมเคยบอกว่าถ้ายิงได้ถึง
อืม
สิบเจ็ด สิบแปด ประตูหรือว่า ยี่สิบ ประตูเนี่ย
อืม
มีโอกาสลุ้นแชมป์
ก็ไม่รู้ล่ะผมผม
แต่ว่าทาเดลี่เหนื่อยไป
ผมมองตรงนั้นผมมองว่าสี่ทีมนี้น่าสนใจ
อืม ครับ
ส่วนทีมท้ายตารางผมนี่ผม
ราชบุรีก็ไม่คิดถึงเลยเหรอ
ราชบุรีก็ถ้าราชบุรีเนี่ยพอถึงเวลาของการเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ฮะ นง ครับ อืมอืม
เบียดกันจริงๆเนี่ยมันจะ มันจะดีหรือไม่มันจะต้านได้หรือเปล่า
อ่าอ่า ครับ
สี่เกมที่ผ่านมามันทำมันทำให้พวกเขาเนี่ยดีมากแต่พอหยุดไปหยุดไปถ้าทุกทีมแต่ละทีมมันไม่มีทำอะไรเลยมันก็คงไม่เป็นไรบุรีรัมย์ก็เอ๊ะราชบุรีมันก็คงจะอยู่ของมันปกติแต่ปรากฏว่าบุรีรัมย์มันเปลี่ยนตัว
อ่า อ่า
บี จี มันก็เสริมตัวท่าเรือมันก็มีมีนั่นด้วยมันก็เท่ากับว่ามันก็มีทีมที่แบบ
ครับ
มีเวลาของการเปลี่ยนแปลงทีมอะราชบุรีไม่เปลี่ยนแต่ทีมเปลี่ยนเนี่ยแล้ว
ราชบุรีเนี่ย อ่า
มันเปลี่ยนไง
ตัวนอกเขาอ่ารองจิ้วโบลี่คาราบูเอปาตินโยอ่า
เขาเขาลงตัวอยู่แล้วไงผมเข้าใจแต่ว่าในช่วงที่ลงตัวแล้วก็ผ่านมาเนี่ยเขาชนะได้หมดชนะบุรีรัมย์ใช่ไหมชนะโน่นนี่นั่น
อืมอืมอืม ใช่ อ่าอ่า
แต่พอหลังจากนี้ไปเนี่ยเขาไม่เปลี่ยนแต่ทีมอื่นมันเปลี่ยนคุณต้องเข้าใจตรงนี้ถ้าโควิดไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนั่นหมายถึงว่าทีมทุกทีมไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้
อืม ครับ
อ่ะอย่างนี้ราชบุรีน่าน่ามองแต่วันนี้ก็คือทีมที่แพ้เขามาหรือทีมที่เป็นจ่าฝูงอะไรเข้ามาเนี่ยมันเริ่มมีการเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแปลงตัวซึ่งมันจะมีผลไงแต่ไม่รู้ว่ามีผลดีหรือเสียแต่ถ้าว่าเขาว่าเขามีเขาเริ่มมีเปลี่ยนตัวเอ้ยเขามีการเปลี่ยนแปลงตัวแค่นั้นเอง
อ่าอ่า อ่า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  มี มีข่าวเหมือนกันนะราชบุรีว่าอาจจะดึงชาววัดวีรชาติที่ดูแล้วพอสารัตไปใครไปแล้วจะไม่มีที่ลงที่บีจี
ก็ อืม ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ล่ะก็ไม่รู้นะแต่ว่าถามว่าแต่ราชบุรีเนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่า ครับ
เขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วซึ่งเขาคงจะคือเขาได้ลุ้นอ่ะใช่ไหม
อืม ครับ
ก็มันเขาก็ได้เปรียบตรงที่ว่าใช่พวกที่เปลี่ยนแล้วมันไม่ลงตัวขณะที่เขาเนี่ยลงตัวมาอยู่แล้วแล้วเขาเดินได้เลยนั่นหมายถึงว่าเขาเกมต่อไปเขาเจอกับ
อืม ครับ
บี จี เอ บี บียู
บี ยูเลย
คือเขาชนะปั๊บเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เอออะไรเงี้ยมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ
เล่นในบ้านด้วย เมืองทองเสียหายไหมคุณจำนง
เรื่อง
ขาดสองคนนี้ไป
มันก็เป็นเรื่องที่ถ้าผมถามว่าก่อนที่เขาขายก่อนที่จะมีการซื้อขายเนี่ยเขาก็คงพิจารณาแล้วใช่ไหมก็อย่างน้อยๆอันดับแรก
อืม ครับ
ถ้าสมมติ <laughs> เมืองทองก็คงจะต้องยั้งไว้ก่อนแต่ถ้าสมมติมองไปมองมาหักลบคูณหารอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้านักฟุตบอลต้องการย้ายหรือมีเหตุจำเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาก็ต้องย้ายเขาต้องขายมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ขณะเดียวกันเขาก็มองแล้วว่าตัวที่มีอยู่เขาเล่นได้เออแค่นั้นเอง
อืม อ่า ผม ผมก็มองเหมือนคุณจำนงพอพอมองย้อนกลับไปในทีมแล้วเนี่ย
อืม
อะอย่างเซนเตอร์ฮาร์ฟมาโกบาเลนี่สลิงคานเจ้าจายแสงดาว
อะไรเนี่ยเขาก็มีเขาก็มี อืม
กองกลางวีเทเทป้องพันพวก
อืม
แซนดี้อะไรพวกเนี้ยผมว่าเป็นดาวรุ่งที่ใช้เวลาแล้วแป๊บหนึ่งผมว่าถ้าให้โอกาสเขาบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลงตัว
ครับ ครับ อืม ใช่ อ่าก็มันก็รู้แต่คือคือเมืองทองเขาถามว่าเขาเสียหายก็เสียหายอยู่แล้วเพราะมันเป็นตัวหลัก
อืม ครับ
ในในกรณีของสารัชใช่ไหมกัปตันทีมแต่ว่าเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วก็มองไปมองมาผมว่ามันก็น่าได้อยู่นะครับแต่ว่าลุ้นแชมป์ก็คงจะลำบากแต่อันดับเจ็ด
อืมอืมอืม อ่ะ ติดหนึ่งในสี่ได้ไหมไหวไหม
เหนื่อยอาจจะห้าหก
อ่ะถ้าแบบนี้คุณจำนง
อืม
ไปแชมเปี้ยนลีกเลกแรก
อืมแล้วคุณคุณจะตอบอย่างนี้มันไม่ได้
หนึ่งสองสามสี่ คุณจำนงชอบใครชอบเอาคุณจำนงชอบสิ
มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้ตรงที่ว่าวันนี้
ทำไมอ่ะ
บี จี
อืม
ราชบุรีคือทีมหนึ่งกับสองถูกไหม
ครับ หนึ่งกับสอง บี ยู
อ่าเมื่อบียูหนึ่งบียูกับราชบุรีหนึ่งกับสองอ่าหนึ่งกับสองใช่ไหม
อ่า สิบสองคะแนน ครับ
แล้วพวกที่ตามแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันจะเหลือเกมอีก
สิบเอ็ดคะแนนสิบเอ็ดเกม
สิบเอ็ดเกมแต่สิบเอ็ดเกมเนี่ยทีมที่ตามอย่างบุรีรัมย์ซึ่งเขาอยู่ผลงานไม่ดีแต่เขาเปลี่ยนตัวแล้วอ่า
มีห้าหรือหกคะแนนห้าคะแนน
บี จี ก็มีการเปลี่ยนซึ่งถ้าไม่เปลี่ยนออกมาดีก็โอเคถ้าเรือถ้ามันดีก็ก็อ่ะตรงเนี้ยมันก็เป็นจุดที่สมมติว่ามันออกสตาร์ทกันมาดีหมดแล้วเกิด
อืมอืม
บี ยู กับราชบุรีเกิดไปเสมอกันเลยพวกนี้เริ่มชนะเรื่องไงเนี่ยเออมันมันไม่ได้หรอกและที่สำคัญคือมันแค่เจ็ด
อ่าอ่า
เจ็ดเกมเจ็ดเกมเป็นในช่วงที่มันเหมือนมาลองผิดลองถูก ช่วงที่มันเออ
สี่เกมสี่เกมสี่เกมอ่ะ
เจ็ดสิบเอ็ดเกมดิสิบเอ็ดเกมที่เหลือเออมันมันตอบยาก
สิบเอ็ดเกมอ่ะอ่า